กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ ดวงรายวัน ความรักของคุณจะเป็นยังไง วันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์เนาะจ้ะเนาะ ดวงความรักของเจ้าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ เมื่อกี้การเงิน บัดนี้คือในความรัก สิเป็นไปในทางใด ความรักของคุณจะเป็นยังไง บ่สับหลายเด้อจ้าเด้อ ว่าสับแล้ว การเงินของเจ้าก็เป็นไปในทางที่ดีเด้อจ้าเด้อ บ่มีหยังน่าเป็นห่วง เห็นบ่ มีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างดีเลย การเงินช่วงนี้ก็เลย แล้วก็คนรักก็ให้เงินมาจับจ่ายใช้สอยได้สบายนำ เห็นบ่ บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยังก็อย่า ต้องบอกจั่งซั้น เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรและมักเฮ็ดบุญนำ มักกินมักทาน การจับจ่ายใช้สอยของเจ้าก็ยังเป็นปกติอะจ้า บ่มีหยังน่าเป็นห่วง เห็นบ่ ความรักก็ต้องบอกว่าเจ้าเป็นที่หนึ่งในใจของเพิ่นเลย ต้องบอกจั่งซั้น คนรักของเจ้ามอบใจให้เจ้าอะนะ เป็นที่หนึ่ง หนึ่งเดียวในใจ หนึ่งเดียวในใจเธอ ต้องบอกจั่งซั้นเลยจ้า เห็นบ่ การงานก็พุ่งมาหา การเงินก็บ่ต้องมีหยังน่าเป็นห่วง การงานพุ่งมาหา การเงินก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วง แฟนก็ให้เงินมาจับจ่ายใช้สอย ส่วนผู้ใดที่เป็นแม่บ้านเนาะจ้าเนาะ ที่ว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกจั่งซี้ ก็คือแฟนก็ให้เงินมาจับจ่ายใช้สอยได้สบายเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น เห็นบ่ ผู้เป็นสามีก็เฮ็ดงานนอกบ้าน คิดเรื่องหยัง คิดเรื่องอนาคตข้างหน้า การเงินข้างหน้า สิเฮ็ดจั่งใด การงานข้างหน้า สิมีอยู่มีกินบ่ จั่งซั้นน่ะจ้า ต้องบอกจั่งซั้น บ่มีหยังน่าเป็นห่วงจ้า เรื่องความรักก็เลย เห็นบ่ ผู้ใดที่มีครอบครัวแล้วก็ฮักครอบครัว เจ้าเป็นหนึ่งเดียวในใจ บ่ว่าสิเป็นหญิงเป็นชายเด้อจ้าเด้อ เมียก็ฮักผัวผู้เดียว ผัวก็ฮักเมียผู้เดียว ฮักเดียวใจเดียวอะจ้า หนึ่งเดียวในใจเธอ ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่มีหยังน่าเป็นห่วงดอกจ้า บ่ว่าสิเป็นเรื่องการงานการเงิน ความรัก คือเพียบพร้อมทุกอย่าง มีเงินก็มีงาน มีงานก็มีเงิน ความรักก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงจ้า ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยก็เลย Eight of Cup ก็ต้องบอกเลย หนึ่งเดียวในใจเธอ หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ของข้อยก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งๆ ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า